Goethe-Zertifikat B eins Deutschprüfung für Jugendliche und Erwachsene Wortliste ตัวอย่างคำศัพท์ระดับ B eins นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่คำว่า ab นะครับ ab ว่ามีความหมายอะไรได้บ้างนะครับ ตัวอย่างประโยคข้อที่หนึ่ง Die Fahrt kostet ab Hamburg zweihundert Euro. Ab Hamburg ในประโยคนี้แปลว่าออกจากเมืองฮัมบวร์กหรือว่าตั้งแต่เมืองฮัมบวร์กเป็นต้นไปอย่างนี้นะครับ Die Fahrt คือการเดินทางหรือว่าค่าโดยสาร การเดินทางที่เดินทางออกจากเมืองฮัมบวร์กเนี่ยมีมันมีราคา kostet ค่าใช้จ่ายค่าโดยสารอยู่ที่ zweihundert Euro ก็คือ สองร้อย ยูโรนะครับ Also noch einmal Die Fahrt kostet ab Hamburg zweihundert Euro เวลาพูดนะครับก็อาจจะเน้นเสียงตรงคำว่า ab นะครับ เพราะมันมาด้วยกันกับคำว่า Hamburg ab Hamburg Also ต่อไปตัวอย่างประโยคข้อที่สองกับคำว่า ab นะครับ Nummer zwei Ab nächste Woche bleibt unser Geschäft samstags geschlossen. Also เขาบอกว่า samstags geschlossen แปลว่าทุกๆวันเสาร์นะครับ เติม s ตัวนี้จะกลายเป็น adverb geschlossen ก็คือปิดนะครับ มากับ verb คือ bleibt geschlossen ร้านก็จะปิดนะครับคำว่าร้านคือ unser Geschäft ถ้าแปลตรงๆ Geschäft คือ business นะครับ unser Geschäft ก็คือ our shop นั่นเองก็คือร้านของพวกเราจะหยุดวันเสาร์ โดยที่จะหยุดในวันเสาร์ ab nächste Woche ab ตัวนี้แปลว่าตั้งแต่ nächste Woche ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไป เพราะฉะนั้น diese Woche สัปดาห์นี้วันเสาร์ก็ยังเปิดอยู่นะครับ ยังไม่ geschlossen ยังไม่ปิด Also noch einmal Nummer zwei. Ab nächster Woche bleibt unser Geschäft samstags geschlossen นะครับ เสริมเพิ่มเติมให้เล็กน้อยนะครับคำว่า Geschäft ซึ่งแปลว่า business หรือว่าร้านค้า อาจจะเจอในคำว่า der Laden ก็ได้นะครับ unser Laden ก็แปลว่าร้านเหมือนกันนะครับ das Geschäft der Laden ทั้งสองคำแปลว่าร้านแปลว่า shop ได้ ส่วน ab nächste Woche สังเกตดูนะครับ ab บวก next คำว่า next แปลว่าลำดับถัดไป มันเติม er ด้านหลัง เพราะว่า ab ตรงนี้จะต้องบวก dative นะครับ ab nächster Woche นั่นเอง มาจาก ab der Woche next มาบวกกับ der ก็จะได้เป็น nächster Woche ไปต่อกันที่ประโยคที่สามนะครับสำหรับตัวอย่างของคำว่า ab ข้อที่สาม Mein Bruder besucht uns ab und zu. Ab und zu นะครับ ab und zu แปลว่า นานๆครั้งนะครับ My Bruder ก็คือ my brother พี่ชายหรือน้องชายของฉัน besucht uns นะครับแปลว่ามาเยี่ยมเยียนนะครับ มาจาก verb besuchen uns นะครับ uns ตัวนี้เป็น accusative นะครับ ใครก็ตามที่ถูกเยี่ยมเยียนคนนั้นจะถูกกระทำนะครับ ถูก besuchen ก็คือเป็น accusative นะครับ อันนี้อาจจะมองไม่ออกตรงที่ว่าคำว่า uns สามารถเป็นได้ทั้งกรรมตรงและกรรมรองนะครับ ของประธาน wir ใน สี่ ช่องที่ในตารางที่ สิบสาม ในคลิปที่ สิบสาม ตารางที่ หนึ่ง ในคลิปที่ สิบสาม ก็บอกไว้ชัดเจนนะครับ wir uns uns unser uns ตัวนี้ก็คือในช่องที่ สอง นะครับ Mein Bruder besucht uns ab und zu เวลาพูดก็จะเน้น ab und zu มาพร้อมกันเลยนะครับ ab มาบวกมาพร้อมกับคำว่า zu นะครับ เป็นสำนวนแปลว่านานๆ ครั้งนั่นเองนะครับ ตัวอย่างประโยคนะครับของคำศัพท์คำว่า aber เรารู้กันอยู่แล้ว aber แปลว่าแต่นะครับ เป็นตัวอย่าง สาม ประโยคแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟัง ส่วนคำอธิบายจะอยู่ในคลิปถัดไปนะครับ Nummer eins. Heute kann ich nicht, aber morgen ganz bestimmt. Nummer zwei. Es lag sehr viel Schnee, aber Enzo ist trotzdem mit dem Motorrad gefahren. Nummer drei. Wir haben nur eine kleine Wohnung, sind aber damit zufrieden. อันนี้ก็เป็นตัวอย่างประโยคเฉยๆนะครับของ สาม ประโยคสำหรับการใช้คำว่า aber ซึ่งมีความหมายว่าแต่ ซึ่งจะเห็นเลยว่าอยู่ในรูปประโยค อยู่ตำแหน่งยังไงนะครับ มีความหมายประมาณไหน เดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มเติม แล้วก็มีตัวอย่างเพิ่มเติมของคำว่า aber มากกว่า สาม ประโยคเองนะครับ ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อน Auf Wiedersehen, viel Spaß. Tschüss.